Herkese merhaba สวัสดีค่ะทุกๆคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง I C S T I Can Speak Turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีให้กับคนไทยนะคะ วันนี้นะคะซีมาพร้อมกับประโยคว่า อย่าปล่อยมือฉัน อย่าปล่อยมือฉันนะคะ ถ้าพูดเป็นภาษาตุรกีนะคะ เราพูดว่า Benim ellerimi bırakma Benim ellerimi bırakma คราวนี้ลองพูดเป็นประโยคธรรมดานะคะ เป็นแบบ เออลองพูดเป็นธรรมชาตินะคะ Benim ellerimi bırakma Benim ellerimi bırakma ตัดคำว่า benim ได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันยาวเกินไป ก็พูดไปว่า ellerimi bırakma Ellerimi bırakma นะคะ ก็แปลว่า อย่าปล่อยมือฉันนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ don't let go of my hand don't let go of my hand หรือว่า don't leave my hand don't leave my hand ก็ได้เหมือนกันนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรือว่าใครนะคะ มีคำถามอะไร ถ้าซิมตอบได้นะคะ ซิมก็จะมาตอบหรือว่าไขข้อข้องใจให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ วันนี้ซิมไปก่อนแล้วนะคะ Hoşça kalın güle güle ค่ะทุกคน